พี่ท่านหนึ่งถามมานะครับถ้าถ้าทุกสามตันอาทิตย์ละครั้งทุกได้หรือเปล่าครับ คำว่าทุกเนี่ยไปถึงบรรทุกสามตันนะครับแล้วก็ของพี่เขาเนี่ยเป็นเพลาเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาตอบคำถามกันว่าบรรทุกสามตันเพลาเดิมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับได้หรือเปล่าแล้วก็พี่เขามีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยในแชทที่คุยกันนะครับ มาตอบคำถามเลยนะครับของพี่เขาเนี่ยในในคำถามเนี่ยเขาจะเป็นเพลาเดิมนะครับแล้วก็พี่เขาบรรทุกมันสามตันนะครับแล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาบรรทุกแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าที่คุยกันในแชทก็คือระยะทางเนี่ยประมาณสามร้อยกิโลนะครับ ถามผมนะครับว่าบรรทุกได้ไหมก็คือตอบว่าบรรทุกได้นะครับบรรทุกได้สาม สามตันบรรทุกได้นะครับเป็นเพลาเดิมแต่ว่า เราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับคือการการวิ่งอ่ะการระยะทางเนี่ยมันก็มันค่อนข้างจะไกลนะครับเราก็วิ่งไปช้าๆอย่าวิ่งเร็วมากนะครับเพราะว่า มันเกิน limit ของเพลาเดิมไปแล้วนะครับเพลาเดิมเนี่ยมันได้ประมาณ สองจุดห้า ตันนะครับหรือเยอะสุดประมาณ สองจุดเจ็ด ตันนะครับถ้าเกิดสามตันเนี่ยมันขึ้นเป็นเป็นเพลาลอยแล้วนะครับแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยก็ควรจะเสริมแหนบแล้วก็นะครับแล้วก็เช็คลมยางดีๆนะครับเช็คลมยางให้ดีนะครับสุขภาพกระทะผ่าด้วยว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพลาเดิมเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นหรือลูกค้าบอกมาเนี่ยเพลาเดิมเนี่ยล้อล้อนะครับล้อรถเนี่ยจะหลุดออกจากรถเลยนะครับแต่ว่าในกรณีเพลาลอยล้อจะไม่หลุดนะครับถ้าเกิดมันมีปัญหาอุบัติเหตุขึ้นมาจะไม่หลุดนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเพลาลอยกับเพลาเดิมมันต่างกันนะครับเพลาเพลาลอยเนี่ยก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนยกชุดเลยแต่เพลาเดิมก็ยังใช้เป็นเพลาเดิมปกติแต่เพิ่มเติมแค่ใส่เป็นยาง XCD กระทะผ่านะครับแล้วก็เสริมแหนบนั่นเองนะครับ ก็บรรทุกได้นะครับแต่ว่าระวังระวังนิดนึงนะครับเวลาการการขับรถนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเพลาลอยเลยนะครับจะดีกว่านะครับมันจะเพราะว่าสามร้อยกิโลเนี่ยเราเราคือระยะทางมันไกลด้วยนะครับไปหนึ่งร้อยห้าสิบกลับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็หนึ่งก็คือถนนแล้วก็ไม่รู้ถนนเป็นยังไงเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเปล่านะครับบรรทุกไปไม่เท่าอ่าบรรทุกบรรทุกไปได้เนี่ยโอเคไม่มีปัญหาแต่อ่าขอโทษพูดผิดพูดผิดบรรทุกไปได้เนี่ยก็คือโอเคเลยนะครับแต่บรรทุกกลับเนี่ยสบายกว่าเพราะว่ามันโล่งนะครับขากลับไม่ต้องมีการบรรทุกแล้วมันเรียบร้อยไปหมดแล้วไปส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตีง่ายก็วิ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับขากลับก็ตีรถเปล่ากลับนะครับประมาณนั้นนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ